สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวจีรนันท์ เอกวรรณัง นักวิชาการแรงงาน กับการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม เพื่อหารือข้อราชการและรับทราบนโยบายการปฏิบัติ รวมถึงรับทราบปัญหาการปฏิบัติงานองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ณ ห้องประชุมรัตนรังสรรค์ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดระนอง โดยมีนายสมเกียรติ ศรีสะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในที่ประชุม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมจัดบูธนิทรรศการพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดระนอง ในงานอาบน้ำแร่แลระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่เรียกนายจ้างมาให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม กรณีลูกจ้างได้รับอุบัติเหตุจากการทำงาน เวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการดำเนินการตามภารกิจของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และข้อสั่งการต่างๆ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระนอง โดยมีนายนพสิทธิ์ อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในที่ประชุม วันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ลูกจ้างเข้ามาขอคำปรึกษากรณีไม่ได้รับค่าจ้าง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เข้าร่วมประชุมสำนักงาน ประจำเดือนมีนาคม ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงาน สรุปผลการดำเนินงาน และรายงานปัญหาและอุปสรรค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง โดยมีนายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เป็นประธานในที่ประชุม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นคณะทำงาน กิจกรรมออกร้านนาวากาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ในงานอาบน้ำแร่แลระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง พร้อมด้วยนางสาวปวลิสา ขจรกาญจนถาวร เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ร่วมงานพิธีถวายราชสักการะวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ณ หอประชุมจังหวัดระนอง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง โดยมีนายสมเกียรติ ศรีษะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธี เวลา สิบนาฬิกา เจ้าหน้าที่เรียกนายจ้างเข้ามาให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพการจ้างและการทำงาน วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เข้าร่วมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวง จังหวัดระนอง โดยมีนายสมเกียรติ ศรีษะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธี ดิฉันขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ แล้วพบกับการสรุปข่าวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ